มื้อนี้มีอาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆค่ะ มาฝากพี่ตอนน้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องเมียนบะเขือใส่กุ้ง ตัวใหญ่ๆ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะ จริงๆกรรมวิธีก็คืออีสานบ้านเฮาแหล้วเนาะ แต่ว่า เพียงแต่มีกุ้งเพิ่มขึ้นมาค่ะ อันนี้พริกหอมกระเทียม เดี๋ยวสิต้มใส่กันเลยค่ะ ผักหอมก็มีต้นหอมผักชี แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกัน ตั้งน้ำให้เดือด เอาเกลือใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยปลาร้า ปลากระดีหอมๆเลยค่ะ ใส่เอากลิ่นหอมและก็ความนัว เอาลงไปแยกเนื้อกับก้างออกจากกันค่ะ หลังจากแยกก้างปลาร้าออกเสร็จแล้วก็เอามะเขือใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกสดกระเทียมแล้วก็หอมแดง ต้มใส่กัน ต้มทิ้งไว้ประมาณห้านาทีมะเขือก็เปื่อยดีแล้วค่ะ เอากุ้งใส่ลงไป กุ้งนี่เอาลงแป๊บเดียว ถ้ากุ้งเปลี่ยนเป็นสีส้มก็ พอเลยค่ะ ปิดไฟได้เลย ปิดฝาหม้อแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้กุ้งเราก็สุกดีแล้ว พร้อมที่จะตำแล้วค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะพี่น้อง ปิดไฟแล้วก็ตักขึ้นเลย ซุปกุ้งใส่บะเขือ หรือสิเอิ้นว่าซุปบะเขือใส่กุ้งก็ได้ค่ะ ตักทุกอย่างขึ้นมา แล้วก็ค่อยมาตำค่ะ ตักทุกอย่างขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มาเริ่มตำพริกก่อนเลยค่ะ พริกหอมแดงกระเทียม ตำให้แตก ทุกอย่างแตกแล้วนี่ก็เอากุ้งใส่ลงไปค่ะ ตำกุ้งต่อ มื้อนี้สิตำบ่ให้ละเอียดปานใดค่ะ ถ้าภาษาบ้านเอิ้นว่าตำมะโลกโปกเปกเนาะ เวลากินเราสิได้แบบมีเนื้อกุ้งให้เคี้ยวนำค่ะ ตามด้วยตำมะเขือ ตำใส่กัน มะเขือนี่ก็ตำแค่พอแตกก็พอค่ะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำต้มปลาร้าใส่ลงไป คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ซุปมะเขือหรือสิป่นมะเขือบ่ฮู้พี่น้อง ลองชิมเบิ่งค่ะ ชิมแล้วขาดความนัวเล็กน้อยค่ะ เอาผงนัวใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาจะได้หอมๆค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยพอ เอาต้นหอมผักชีใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วพี่น้อง ซุปมะเขือใส่กุ้ง กินกับไข่ต้มกับผักสดแซ่บแฮงค่ะ
ซุปมะเขือนัวๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน มาเด้อมาเด้อไผยังบ่กินข้าว